I have a little over nine million dollars in cash, and no one knows who I am.
ที่ไปดูหนังในโรงมาล่าสุดหนังของป๋าเรียมนีสัน
ครับ
เรื่องอ่ะ Hot อ่า
Honest Thief
Honest Thief
โจรใจซื่อ
ใช่ เรื่องเรื่องสั้นๆก็คือว่าเขาเป็นโจรปล้นธนาคารอ่ามาสิบแห่งในเจ็ดรัฐไม่มีใครจับเขาได้เลย
อืม
แล้ววันหนึ่งเขาไปเจอ
ผู้หญิง
อ่าตกหลุมรักผู้หญิงคนหนึ่งแล้วเขาบอกว่ากูไม่อยากโกหกผู้หญิงคนนี้ตต่อไปแล้ว
โอ้
ก็เลยโทรไปหา เอฟ บี ไอ ว่าเฮ้ย
จะมอบตัว
จะมอบตัวแล้วนะ เอาเงินทุกอย่างคืนไปหมดเลย
เออ
แต่ขอไปจำคุกในที่ที่ความปลอดภัยต่ำๆหน่อย แล้วจะเอาเงินอะไรคืนไปเอาไปหมดเลย
คือเอาง่ายๆคือต่อรองเพื่อให้แบบอย่างน้อยคือจะได้ออกพ้นโทษเร็วๆ
อ่า
แล้วจะได้ออกมา
อ่า
อ๋อ
แต่งงานใช้ชีวิต
แล้ว
โอ้โห
ครอบครัวอะไรอย่างนี้
พบรักพบรักเออ
แล้วแล้วประเด็นคือไอ้ เอฟ บี ไอ ที่มานั่นน่ะ มันดันแบบ เอ้ย นี่มันเป็นโจรคนนั้นจริงว่ะ ฉันต้องการที่จะฮุบเงินไว้
โอ
เออ
แล้วก็ฮุบพยายามฆ่าอะไรอย่างประมาณนี้ก็เกิด
้
อืม
เป็นการล้างแค้นอะไรตามสไตล์
มีการล้างแค้นอีกแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นี่คือคุณเลียมนี่ชีวิต
เออ คือ
จะเป็นแบบนี้แล้วใช่ไหม
ชีวิตวัยดึกนี่เต็มไปด้วยการล้างแค้น
คือ คือสิ่งที่ผมเล่าเนี่ย มีทุกอย่างในในตัวอย่าง แล้วก็เป็นทุกอย่างของหนังเรื่องนี้
เออ
เออ
คือไปดูเอาแอคชั่น
ไม่ต้อง
เนื้อเรื่องมีแค่นี้แหละ
ไม่ต้องคาดหวังการพลิกล็อกพลิก
ไม่ต้องคาดหวังอะไร
อ่ะ
กลับอะไรใดๆทั้งสิ้น
ถ้างั้นถาม
อืม
เลียมนีสันไล่ล้างแค้นฆ่าคนใช่ไหมถูกไหม
ครับ ใช่
มันไหม
กลางกลางกลาง
อืม
เออ
กลางๆดูคลายเครียดในช่วงที่ไม่มีหนังดูในโรงได้ อย่างนี้ดีกว่า
อ๋อ
อืม
ถ้าถ้าเป็นช่วงที่หนังเข้าเยอะๆ ผมว่าหนังเรื่องนี้
ดรอปอืม
มันจะถูกตีตกมาท้ายๆเลย แต่ด้วยช่วงเนี้ยหนังใหญ่ไม่ค่อยเข้า มันมันเป็นโอกาสให้หนังเกรดประมาณเนี้ย
อืม
หนังหนังแอคชั่นไม่คิดอะไรมากอ่ะ
ขึ้นมา
อืมอืม
อืม
เข้าไปดูป๋าเลียมว่าจะ
อืม
ในวัยเจ็ดสิบเขาวิ่ง
เออ
เขาเออ
จะจะขโมยธนาคารจะทำนู่นทำนี่
จริงๆอ่ะจะว่าไปหลายปีก่อนอ่ะเราก็มีความสุขกับหนังแอคชั่นกลางๆแบบนี้เยอะนะ
ใช่
อืม
พวกคอมมิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ย
หมายถึงแบบตอนเด็กๆอะไรพวกเนี้ยเออผมว่ามันมันคือสิ่งที่เรารู้สึกว่าเดี๋ยวนี้เหมือนด้วยค่าโรงที่แพง
อืม
และ Netflix ที่มีหนังให้เลือกเยอะอ่ะ
อืม
ใช่
มันเหมือนพอหนังพวกนี้มามันเหมือนมันเหมือน Project Power อ่ะ
อ่า ใช่ใช่
อืม
จริงๆมันเหมือน Project Power มันก็คือหนังเหมือนของของ
เออ
อืม
ลุงเลียมที่
อืม
ไม่ได้ เอ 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 อ่ะแต่
เออ
ใช่
คือหนังแบบประมาณ B
ผมนึกถึง
บีบวกอะไร
เออ
เอ่อคุณอะไรนะน้องของโทเอ่อลิลลี่สกอตอ่ะโทนี่สกอตอ่ะ
ประมาณเนี้ย
อ๋ออ๋อหนังของคุณโทนี่สกอตก็จะเป็นแนวนั้น
อืม
เออ
แอคชั่นกลางๆ
อัน unstoppable อะไรอย่างเงี้ย
อ่
อ่า
ใช่ไหมเออ
า
แต่แต่สนุก
แนวแนวนั้น
แต่มันสนุกนะมันดูแบบมันไม่ได้จำเป็นต้องแบบ
เออ
มันมันทำให้นึกถึงหนังที่เอาไว้ดูบนเครื่องบิน
เออ คือผม
<laughs> ใช่
ผมไปดูหนังเรื่องนี้
เดี๋ยว Commuter อ่ะผมสนุกมากเลยแล้วผมดูบนเครื่องบิน
เออ
เออเออ
ผมสนุกคือผมอ่ะเป็นคนที่ดูหนังของหนังแอคชั่นของลุงเลียมนะมามาโดยตลอดทุกเรื่อง ผมรู้สึกเขามี ถ้ายก Taken ภาคแรกขึ้นออกนะ ทุกเรื่องมันจะเท่ากันหมดเลย
อ๋อ
ความสนุกคือมันเอาไว้ดูเพลินๆเวลาแบบโอ้วันนี้เครียดว่ะ
อืม
หาอะไร จะเพลินๆดูดีกว่าหนังคุณเลียมเนี่ยเปิดเปิดดูเลยไม่ไม่
อืม
เออ
ผิดหวัง
โอเค
อืม
ก็คือตามสูตรเลยแต่ว่าก็ได้มาตรฐาน
ครับใช่ใช่
อืม
อืม
ครับ
ฮะ
แต่หนังคุณเลียมอยากแนะนำอีกเรื่องนึงนะก่อนหน้าเรื่องนี้ไอ้ Cold Pursuit อ่ะ
โอ้มันนั้นผมดู
ผมรู้สึกมันมันสนุกอ่ะ
มันมันสนุกและตลก
เออมันสนุกและตลก <laughs> ในการเล่าเรื่องอืม
อา
เออมันมีความฮาอยู่เยอะนะ
เออมันมีความฮา
เออ ก็น่าดูนะ จริง ๆ ดูหนังแบบนี้มันก็ไม่ต้อง
ใครเครียด
มัน
คิดมากดีเออ
ใคร
คือคือคือโทนหนังมันเป็นซีเรียสไว้ Cold Pursuit อ่ะแต่เนื้อหาบางอย่างอ่ะแม่งโคตรตลกเลยถ้าถ้าแบบเล่าเป็นหนังตลกยังได้เลยทำเป็นหนังตลกยังได้เลย
อา อืม
เออเออ
อืม
ฮะ
ครับประมาณนี้
โอเค
ถ้ารายการคุยหนัง